กินไก่ทอดตามประเทศ
อเมริกา KFC
8.132 ญี่ปุ่นไก่คาราเกะ ครับลงทุกอย่างยกเว้นไก่ มีหงอนด้วย
รสชาติดีมาก 8.979 เกาหลีบอนชอน
น่องโตโต
ฉ่ำซอสมาก
9.123
แล้วหนังกูล่ะ ไทยแลนด์ไก่ทอดหาดใหญ่อยู่ในถุงมีหอมเจียวด้วย
ตัวตึง หอมเจียวไม่ได้กินละ
หอมเจียวแซ่บ
ลงพื้นไปแล้ว พื้นแซ่บโอ้ยตัวตึงมา เนื้อนุ่มมาก
ฉ่ำมากหอมหอมเจียวมาก
9.999 เนี่ยไม่มีน้ำจิ้มนั้นเลย 9.999
ถ้ามีน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มด้วย